พามาเบิ่งว่านมหาหงส์สี สีอะไรนี่ สีเหลือง สีเหลืองเลยเนาะพี่น้อง <laughs> นี่เขาเอิ้นว่าสีเหลืองแม่นบ่อ่า ตัวนี้คือมหาหงส์หรือดอกสเลเตพี่น้องจ้า สีเหลืองตัวนี้เป็นสีเหลือง ดอกมันจะบ่ค่อยใหญ่ปานใดดอก ตัวนี้ก็เป็นสีเหลืองนะคะ ดอกมันบ่ค่อยใหญ่ บ่คือดอกสีขาวเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวข่อยเล่ามาเมื่อเป็นแรกว่า
เราไปเฮ็ดหยังอะ เพิ่นจะบ่ค่อยงามคือสีขาวเนาะพี่น้อง ต้นเพิ่นก็จะประมาณนี้แหละ หรือเพิ่นจะอยู่ในร่มหรือจั่งใดก็บ่รู้คือกัน ตอนนั้นกำลังออกอีกดอกช่อหนึ่ง อีกกำลังออกอีกหนึ่งช่อ ตัวนี้ก็อีกหนึ่งช่อนี่เห็นไหม ตัวนั้นหนึ่งช่อ หลายอยู่พี่น้อง แต่ว่า ดอกมันก็จะออกแบบประมาณนี้แหละ มหาหงส์หรือสเลเต เป็นสมุนไพรแล้วก็ไม้ประดับอยู่ในตัว ผู้ใดเป็นเหี่ยวเสียเหี่ยวขาดสามารถเอาหัวเพิ่นไปต้มกินได้เลยพี่น้องจ้า เป็นเหี่ยวเสียเหี่ยวขาดหรือเพิ่นว่าสลายเหนียวในไตได้นะ ขับนิ่วในไตได้นะคะ สเลเต หรือว่านมหาหงส์บางบ้านเพิ่นก็เอิ้นดอกไส้เหินเนาะพี่น้อง บางบ้านเพิ่นเอิ้นดอกไส้เหินเพิ่นว่า ชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือมหาหงส์นะคะ แต่คนทั่วไปจะเรียกว่าดอกสเลเต ทั่วไป สเลเตหรือไส้เหินหรือว่านมหาหงส์อันเดียวกันพี่น้อง อยู่ประมาณนี้แหละ สามารถขับนิ่วในไตได้นะคะ พวกเป็นเยี่ยวแคบเยี่ยวแสบเยี่ยวคัดหรือบ้านเฮาเอิ้นเยี่ยวยัดเนี่ยเนาะ เอาหัวเพิ่นไปต้มกิน น้ำได้เลย ไม่มีรสเฝื่อน ไม่มีรสขม หรือไม่มีไม่มีเผ็ด ไม่มีเฝื่อน ไม่มีขม แต่เขาจะมีกลิ่นหอม ดื่มง่าย กินง่าย ใช้ได้จ้ะพี่น้อง คือว่านมหาหงส์นะคะ ต้นเพิ่นบ่ค่อยมักงามปานใด <laughs> หรือแม่นคนดูแลบ่ดีก็บ่จัก บ่คือสีขาวนะ สีขาวเพิ่นจะมักงาม แล้วต้นใหญ่ลำใหญ่ดอกใหญ่พร้อม นี่เพิ่นก็อยู่ในนี่แหละ อยู่ตรงนี้ที่นี่หมดงามเพิ่นก็ได้ส่ำนี้พี่น้อง แต่ดอกเขาหอม กลิ่นหอมมาก ดอกเขาจะมีกลิ่นหอม ย้อนกลิ่นหอมเขานี่ละมั้ง เขาจึงเอิ้นว่าไส้เหิน เวลาย่างกายทางนี่ได้ถือกลิ่นถือกลิ่นเขาก็จะเลี้ยวหา แนมหาประมาณนั้นล่ะ เพิ่นก็เลยเอิ้นดอกไส้เหินบ่